สวัสดีจ้า กินง่ายยังง่ายสไตล์แม่เว็บ สวัสดีพี่น้องทั้งโลก สวัสดีแมววังปูนกรุบๆเนี่ยเนยจ้ะไงในแม่เว็บจะมากินอะไรห่อหมกห่อหมกเขมรห่อหมกลาว คือห่อหมกเนี้ย ต้องใส่ อะไรหน่อไม้
มัน
แล้วไม่มีใบตองห่อนะคะ เอากระดาษฟอยล์มาห่อ ก็มีหน่อไม้ มีใบยอ มีไก่ แล้วก็มีมะพร้าว ก็ห่อหมก เขมรห่อหมกบุรีรัมย์อำเภอประโคนชัยน่ะเขาทำแบบนี้แหละ ทำแบบเราๆไม่เป็นโอเคจ้ามาพี่น้องมากินกับแม่แวบเดอร์นี่เปิดอีโมงเจอข้าวเหนียว <laughs> ไม่ไม่เจอวันทองวันทองถูกเขาฆ่าแล้วเจอแต่ข้าวเหนียวมาเด้อจ้ะกินข้าวเหนียว กับแม่เว็บกินห่อหมกกับแม่เว็บน้องมาอีกแล้วจ้ะน้องเขาบอกเขาไม่ค่อยหิวลดความอ้วน มาเด้อแม่มาชิมดูก่อน อืม ไม่มีใบตองก็เอากระดาษฟอยล์นี่แหละจ้ะ สีสันไม่ค่อยน่ากินแต่รสชาติใช้ได้นะคะมาเด้อพี่น้อง อืม ช้อนเอามาโชว์ เฉยๆอืม อร่อยอยู่เลยค่ะ อร่อยมากพี่น้องอร่อย เองไม่ต้องกินใบยอเองแบบ
มันคมหน่อย
ยายเป็นอืม ยายไม่ขมเลย เองกินแต่หน่อไม้ครับ อืม อืม สีสันไม่น่ากิน แต่ว่ารสชาติ อร่อย อืม เต็มเต็ม คนสวยเขาก็ลองแล้ววันนี้
TikTok ให้ยายเข้าด้วย
มาเด้อพี่น้องเต็มหลาย
สูตรบุรีรัมย์
กิน สูตรบุรีรัมย์ ห่อหมกบุรีรัมย์ก็มีตำเครื่องเราธรรมดานี่หอมกระเทียมตะไคร้ พริกแกงน่ะพริกแกงแล้วก็มีไข่โอ้มีเออมีไข่ก็ได้ถ้ามีไข่ก็ใส่ไข่ก็ได้ แต่ใส่มะพร้าวต้องใส่เยอะๆเพราะว่ามะพร้าวเยอะๆมันจะมันดีค่ะ กินเสร็จจะพาไปเที่ยววันนี้ หยุดงาน ไปเที่ยวประเทศเยอรมันอีกแล้วจ้ะ เป็นประเทศที่สองของแม่แวบ
จนคนคิดว่าอยู่เยอรมัน
อืม มีแต่คนคิดว่าแม่แวบอยู่เยอรมันไม่ใช่นะคะ อยู่เนเธอร์แลนด์จ้ะ แต่ว่า คนละเลนจ้ะ ติดกัน คนละเลน แต่ที่สถานที่เที่ยวนู่นไกลนั่งรถไป สามสิบนาที อืม นี่แหละ มาอยู่เมืองนอก นั้นไม่มีวัตถุดิบเต็มที่เราก็ ทำแบบ
ประยุกต์เอา
อืม
ดัดแปลง
ดัดแปลงเอา ถ้าอยู่เมืองไทยเราเนาะ มีใบตอง มีทุกอย่าง มีอะไรก็อยากกินอะไรอยากทำอะไรทำได้หมด กินได้หมด อยู่เมืองนอกก็ ดัดแปลงเอาพอให้มันได้หายอยากเนาะพี่น้อง อืม อืมอร่อย เป็นเพราะว่ากำลังหิวหรือเปล่า กำลังหิวก็เลยว่าอร่อย วันนี้แดดออกค่ะ หนูสดใสมากเลยข้างนอก บรรยากาศดี แต่ว่า ก็หนาวอยู่เนาะถึงแดดออกก็หนาว
หนาวมากหนาวมาก
กี่องศาหนูเมื่อกี้
วันนี้ สามเออตอนนี้หนึ่งนี่
หนึ่งองศา แต่แดดออกนะคะ กินกินไปเหอะเนาะพี่น้อง แล้วไปเมืองไทยเมื่อไหร่ก็ไปจัดเต็ม ตีลังกากิน นอนกิน ตีพุงกินอิ่มแล้ว อร่อยมาก <laughs> อย่างเงี้ย มานี้แบบนี้ก็กินกินไปเหอะ พอให้มีชีวิตชีวา พอให้มีแรงทำงาน ไก่นะหนู มีแต่ไก่นะ เครื่องในไก่นะ
ข้างใน
เออ กึนมัน ไม่ได้ใส่ตัวไก่
อืม
อืม
คิดว่าใส่ซี่โครงไก่
อืม ขึ้น ดับเราต้องกินแต่เครื่องในอะ <laughs> ยังไงยังไงกินแต่เครื่องใน ใส่โครงดอก
ใบยอนี่ซื้อเท่าไหร่นะยาย
สามอ้อยอยู่ประมาณสิบใบ
อืม อืม ไม่ค่อยกิน
ยายขึ้นมา
อยู่ไทยหนูไม่ค่อยกินเท่าไหร่
ยายชอบไง
มันไม่ใช่คล้ายๆใบย่านางเหรอ
อืมพริกเขียวๆแกงกับปลาดุกอร่อยนะ กินให้อิ่ม
อ๋อเห็นละ อันนี้คือลูกลูกมัน
อืม
เหรอ
อืม
อ๋อ
ตำอร่อย ลูกมันก็ตำอร่อยลูกโย ตำเผ็ดเผ็ด จะได้มะพร้าวมันน้อยปะนั้นที่เหลือจากหนูทำของหวานน่ะ แต่ถ้าพวกคนเราเขาชอบแบบนี้แหละเพราะว่าไม่ค่อยมัน
นี่พอดีแล้ว
ฮะ
พอดีแล้วหนูว่านะ
บ้านยายต้องมันกว่านี้
เหรอ
เออ
อันนี้ใส่ไข่ไหม
อืมไข่หนู ก็แทน ไอ้นั่นนะไงมันไม่มีมะพร้าวก็เลยใส่ไข่ มันไปซื้อกินกินของแพง <laughs> บอกเจ้าของว่า พวกฉันต้องกินให้อิ่มไปซื้อที่นู่นกินไม่อิ่มหรอกบ้านเมืองเขาโอ้ ข้าวกระติบหนึ่งจะหมดแล้ว ป๊าดกินแล้วเนี่ย ว่าจะตำส้มตำน้องก็บอกไม่หิว เดี๋ยวกลับมาถ้าเหนื่อยก็ค่อยตำ